สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้แหละนะ สิงหาคมนะคะ สองห้าหกหก ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบมาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี Magician ใบแรกเลยนะคะ The Sun อีก โอ้โห วันนี้วันอาทิตย์นะ สบาย แล้วก็เก้าเหรียญ โอ้โห ปัง นะ ไพ่สวยเลิศเลอเหลือเกินนะคะ นะ มี มี Magician มี The Sun มีเก้าเหรียญนะคะ วันนี้ทำอะไรก็สำเร็จดีละค่ะนะ เจ้าชะตาก็เก่งมากด้วยนะคะ ทำให้ทำอะไรเนี่ยสำเร็จได้ง่าย แถมยังมีแสงสว่างส่องผ่องอำไพจาก The Sun เนี่ยก็คือเปิดทางเลยนะคะ ทำอะไรก็จะง่ายไปหมดวันนี้นะคะ แถมยังมีเรื่องของโชคลาภนะคะ เงินทองที่ดีด้วยนะคะ การเงินดี การงานเด่น ทุกอย่างทำอะไรก็ปังนะคะ นะ บุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า แต่เขาบอกว่าเตือนนิดนึงก็คือว่าอย่ามัวชิลนะคะ ต้องรู้จัก manage นะนะคะ ต้องรู้จักแบ่งจัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ จันทร์สามใบ จันทร์มีคิงคัพนะคะ มี Page of Cup อีกนะ เด็กถือถ้วยนะคะ และ Strength นะ เขาบอกว่า Strength ก็ วันนี้คนวันจันทร์ก็คือทรงดีค่ะนะ ทรง ทรงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มี มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะนะ เป็น King Cup นะ นะคะ เจ้าชะตามีความอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นอยู่ดีนะ มีจิตใจเมตตากรุณา มีความชิลๆวันนี้นะคะนะ บริวาร บริวารอาจให้โชคให้คุณนะคะ หรือว่าทำอะไรกับคนอายุน้อยเนี่ยดีวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาด้วยเรื่องของความเหนื่อยยากนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ ทำอะไรก็จะต้องเหนื่อยยากนิดนึง ใช้ความอ่อนน้อมสยบความเคลื่อนไหวก็สามารถที่จะผ่านได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว Strength นะนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะคะ เพราะว่า Strength เนี่ยต้องเป็นคนเก่งมากๆเท่านั้นนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่า มากับ Emperor ด้วยนะคะนะ วันนี้นะเจ้าชะตานะเรื่องการงานก็โดดเด่นนะคะนะตำแหน่งก็น่าจะเป็นแบบว่า อ่า หัวหน้าทีมหัวหน้ากลุ่ม หรือว่ามีความเป็นผู้นำสูงในวันนี้นะคะนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำอะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีผู้ใหญ่ดีนะคะ วันนี้นะ บางคนอาจได้เรื่องของการงานอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรผู้ใหญ่เห็นคุณค่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันอังคารสามใบ อังคารสามใบนะคะ มีอังคารมีเก้าดาบปวดหัวมาเลยนะ แล้วก็โอ้ไม่สบายหรือเปล่าคะนะ มี judgment ด้วยนะฮะ แล้วก็ มีเด็กถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารวันนี้นะ เครียดกังวลนะคะ ปวดหัวนะคะ บางคนไม่สบายนะ ไมเกรนขึ้นนะคะนะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดกระบอกตา ปวด หูปวดหัวได้หมดเลยนะ บางคนก็ไปหาหมอแหละ เพราะว่าอาจจะปวดมาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอนิดนึงนะคะนะ บริวารให้โชคให้คุณ support ดี บางคนก็มีการนำเงินมาให้นะคะนะ มีการได้สตางค์นะคะ มองอีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าคุณเครียดจากสภาวะหรือว่าสิ่งที่คุณรอผลนะคะนะ รอผลที่มันจะออกมานะคะ บางคนจะเครียดเรื่องวีซ่า บางคนเครียดเรื่องตรวจโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นได้นะคะนะ แต่การเงินก็ยังมีความปังอยู่นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า มีสิบถ้วยนะคะ เขาบอกว่า Happy Ending ดีค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะนะ อาจจะได้รวมทีม regroup หรือว่าได้พบกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะนะ มีการสื่อสารหรือว่ามีการ อ่า เขาเรียกว่ามีการส่งกำลังใจก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะพูดคุยนะ หรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับทีมงานบริวาร คือเขาเป็นทีมงานที่เหนียวแน่นให้เรานะคะเป็น support ที่ดีให้เรา หรือวันนี้เราอาจจะมีความชื่นมื่นชื่นใจได้กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ พุธสามใบ พุธมี Seven of Swords นะฮะ มี King Cup นะคะ มีอัศวินเหรียญนะคะ คนวันพุธนะคะ เขาบอกคนวันพุธวันนี้นะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายขนส่งการเดินทางการ transfer การ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ import export shipping ต่างๆได้นะคะนะ รวมอยู่ในหมวดนี้เลยนะคะ นะ เออ แล้วก็อาจจะเจอคนใจดีนะคะ วันนี้นะ คอย support ช่วยเหลือนะคะ ถ้ามีลูกค้าลูกค้าก็จะใจดีนะคะนะ แล้วก็การเงินที่รอคอยวันนี้ค่ะ ก็จะได้และรอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นนะคะ อ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย มี The Sun ด้วยทำอะไรทำเลยวันนี้นะ แสงสว่างส่องผ่องอำไพก็ทำอะไรก็ทางเปิดหมดนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะฮะ พฤหัสสามใบ พฤหัสมี เจ็ดถ้วยนะคะ มีเก้าถ้วยนะคะอ่าประทานโทษค่ะแปดถ้วยนะคะและเก้าถ้วยนะคะแล้วก็เด็กถือเหรียญนะ <coughs> ก็บอกว่าวันนี้คนวันพฤหัสอาจมีเรื่องของการเดินทางนะจะอยากไปไม่อยากไปจำใจไปแต่ก็ต้องไปนะคะนะเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่ดีการเงินยังดีอยู่นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าระวังเรื่องของมีดบาดกระดาษบาดประตูหนีบม้ากัดแมวข่วนนะคะวันนี้อาจมีไป นัดหมอทำฟันก็ได้นะคะไปสักยันต์ก็ได้นะ <laughs> สักแทททูก็ได้นะคะนะก็อาจจะมีเรื่องของของมีคมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนะถ้าไม่เป็นทางด้านร่างกายอาจเป็นทางด้านจิตใจระวังอ่าถูกหลอกถูกลวงนะถูกกลโกงนะคะเล่ห์เหลี่ยมนะระวังมิจฉาชีพ call center นะคะต่อไป คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบ ศุกร์มี อัศวินเหรียญนะคะมี ราชาดาบนะคะแล้วก็มี แฮงแมนนะคะเขาบอกวันศุกร์กับเรื่องของการเงินรอเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นนะแต่อารมณ์หรือว่าสุขภาพไม่ค่อยสู้ดีนะคะวันนี้นะนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลทางด้านอารมณ์นิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ค่อยสบายตัวก็ได้นะทำให้อารมณ์คุณหงุดหงิดนะปากหมาได้นะคะก็ต้องระวังนิดนึง <laughs> นะคะนะพูดอะไรไปบางทีทำให้บริวาร รู้สึกเสียใจนะคะหรือสร้างศัตรูไม่รู้ตัวเราก็ต้องระวังคำพูดเราสักนิดหนึ่งพยายามบริหารอารมณ์สุขภาพเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยนะคะถ้าไม่เป็นที่คุณจะเป็นที่บริวารนะอ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษเลยค่ะ อ่าวันนี้อาจมีเรื่องการเดินทางนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะสามใบนะคะ เสาร์สามใบเสาร์มากับสิบถ้วยนะคะ สองถ้วยนะคะ และ The Sun เอ๊ะวันนี้ The Sun ออกดีจริงๆเลยเนาะนะคะหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็นเขาออกมานานนะก็บอกว่าคนวันเสาร์วันนี้ก็แฮปปี้ดีดานะคะนะมีเรื่องของความสุขนะความพร้อมหน้าพร้อมตานะคะกับทีมงานบริวารหรือว่าครอบครัวดีนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของอ่าเขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ่าถ้าคนบางคนอ่าคุณผู้หญิงหรือคุณสุภาพสตรีนะคะมีอาการที่มันไม่ไม่ค่อยดีนะคะไปพบหมอพบแพทย์ก็จะหายนะคะนะบางคนอาจตั้งครรภ์ก็ได้นะปวดปวดท้องอ่ะนะคะนะลองไป ตรวจดูนะคะนะแล้วก็อ่าอาจจะมีเรื่องของการอ่าคนโสดอาจได้พบรักเออนะคะนะอาจจะมีคน นะคะ ในครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะคะนำพามาให้รู้จักอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะนะอ่าแล้วก็อะไรได้อีกแล้วว่าแล้วก็เรื่องของคนมีคู่ก็ดีนะคะ คนมีคู่เนี่ยนะคะจะโดดเด่นในส่วนของวันนี้ทำอะไรด้วยกันหรือทำอะไรเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะนะอ่าหรือบางคนก็ถ้าคบกันมานานแล้วก็ตกลงปลงใจแต่งงานแล้วค่ะนะคะ วันนี้อาจจะลั่นระฆังวิวาหรือว่าเตรียมผู้ใหญ่มาสู่ขอกันแล้วนะคะ มาคุยกันนะ ซึ่งก็เป็นวันดีนะคะนะบุตรบริวารให้โชคให้คุณมี The Sun อย่างนี้นะคะนะดีค้ำคูณนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าเป็น Emperor ออกมาเป็นตัวทักพิเศษนะคะทำอะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีผู้ใหญ่ให้คุณวันนี้นะคะนะเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีปังนะคะ ตามนั้นเลย จบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างวันนี้วันดีเนาะไพ่พวกคุณดีกันมากๆเลยนะฮะ จบแล้วนะคะ ทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ